إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. โอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลลาห์ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางในห้วงชีวิตของเรา มาสู่ตอนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเวลาที่มีค่า มากที่สุดแห่งเดือนรอมฎอน ก็คือ ในช่วง10วันสุดท้าย และ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ซึ่งถือว่าเป็นโค้ง สุดท้ายแล้วของเดือนนี้ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่มาถึงในโค้งสุดท้ายนี้ก็พยายาม ตรวจสอบดูตัวเอง จากเวลาที่ผ่านมานั้นน่ะ ว่าเขาได้ทำความดีมากน้อยเพียงใด และมี สิ่งขาดตกบกพร่อง อะไรบ้าง เพื่อที่เขาจะแก้ปัญหา และก็แก้ไขปรับปรุง ในเสี้ยวเวลาที่จะหมดอันใกล้นี้ และก็พยายาม ในวันที่เหลือนี้พี่น้องในช่วง10คืนสุดท้าย และก็เราก็มาในช่วง อีกไม่นานแล้ว ก็พยายามให้หมดเวลา ไปกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยกับการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนานา ให้หมดเวลา ในปลายเดือนนี้ นะและก็ทุกวินาทีนั้นน่ะ โดยกับการทำอามัลอิบาดะห์เช่นการละหมาด การขอวิงวอน การอ่านอัลกุรอาน และการขอดุอา และก็จากแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อมาถึง10คืนสุดท้ายแล้วท่านก็จะเอาจริงเอาจังทำอามัลอิบาดะห์มากเป็นพิเศษ มากกว่าวันเวลาอื่นๆเช่นการละหมาดการขอพรในเวลาละหมาดการยืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอจากสิ่งที่ดีงามทั้งโลกนี้และโลกหน้า และ ห่างไกลหรือว่าตัดขาดจากโลกดุนยา และก็ในรายงานอีกบอกว่าท่านนั้นน่ะหลีกตัวออกจากบรรดาภรรยาของท่าน นั่นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องมีภรรยา ในเวลานั้นน่ะตั้ง9คนแต่ท่านก็ปลีกตัวออกจากทุกคน นั่นคือ ซึ่งมุ่งหน้าไปสู่โลกอาคิเราะห์ และบางครั้งก็ท่านก็ เอาอาหารค่ำนั้นเป็นเวลาซุฮุรเท่านั้นเอง และก็แม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนมากของกลางคืนนั้นน่ะท่านก็จะไปปลุกภรรยาของท่านแล้วก็ปลุก ลูกชาย ลูกสาวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับท่านอาลี ในเวลากลางคืน หลังจากที่ท่านเสร็จละหมาดตะฮัจญุดหรือว่าก่อนที่ท่านจะละหมาดวิเตรนั่นน่ะ และก็ในรายงานอีกน่าจะท่านอุมัร ในสายรายงานของท่านอิหม่ามมาลิกใน มุวัตตะของท่านนั้นน่ะ บอกว่าจากท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้ละหมาดในเวลากลางคืนนั้นน่ะมาชาอัลลอฮ์ แล้วแต่อัลลอฮ์ทรงเปิดให้ จนกระทั่งว่ามาถึงตอนท้ายของกลางคืนนั่นคือท่านอุมัรบินคอตตอบ ยืนละหมาดนั่นน่ะจนกระทั่งถึงเสี้ยวสุดท้ายของกลางคืนนั่นน่ะท่านก็จะไปปลุกภรรยาของท่านครอบครัวของท่าน เพื่อที่จะให้พวกเขามาละหมาด แล้วกล่าวว่าอัสศอลาตุอัสศอลานะยืนละหมาดลุกขึ้นละหมาด แล้วก็ท่านก็อ่านโองการนี้บอกว่า แล้วก็ท่านก็อ่านดุอานี้ท่านอ่านโองการนี้บอกว่า วะกานะยะมุรอะฮละฮูบิศศอลาต วะมุรอะฮละกะบิศศอลาติวัศตบิรอะลัยฮา นะจง สั่งใช้ให้ครอบครัวของเจ้านั้นยืนละหมาดและจงอดทนไปกับการงานนั้น ลานัสอะลุกะริซกันนะฮนุนรซุกุกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ต้องการปัจจัยยังชีพจากพวกเจ้าแต่พระองค์ก็คือให้พวกเจ้า วัลอากิบะตุลิตตักวาและบั้นปลายนั้นน่ะย่อมได้กับผู้ที่มีความยำเกรง อันนี้คือ จาก การกระทำของชาวซะลัฟนะท่านอุมัรบินคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ และนี่คือมัชรูอียะห์ของระหว่างสามีภรรยานั้นน่ะต้องช่วยกันผลักจูงผลักดันในการทำอามัลอิบาดะห์นะสามีปลุกภรรยาและถ้าหากว่าไม่ก็ให้ภรรยาปลุกสามี หวังดีซึ่งกันและกันและก็ปลุกลูกๆด้วยให้ทำอามัลอิบาดะห์ในเวลากลางคืน และมี จากสายรายงาน อีกนั่นก็คือมีผู้หญิงหรือภรรยาของ คนอัศศอลิฮีนในอดีตนั่นน่ะ ได้กล่าวว่านะได้กล่าวกับ สามีของนางว่ากอดซะฮะบัลเลล กลางคืนนั้นได้หมดไปแล้วได้ผ่านไปแต่ละคืนแต่ละคืน วะบัยนะไอดีนาตอรีกุนตอวีล และพวกเราก็ยังต้องเดินทางอีกยาวไกล วะซาดุนกอลีล และเราก็เสบียงอย่างน้อย วะกวาฟิลุศศอลิฮีนซารัตอามามะนะ กองคาราวานของคนดีๆได้ไปก่อนหน้าเราไปแล้วได้แซงพวกเราไปแล้ว วะนะฮนุกัดบะกีนาแต่พวกเรานั้นยังไปไม่ถึงอีกพวกเรายังเดินทางต้องเดินทางกันอีกนานอันนี้คือ จากการสั่งเสียของผู้หญิงอัศศอลิฮาตจากบรรดาอัศศอลิฮาตต่อสามีของนาง และขอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายใน10คืนสุดท้ายนี้ก็ให้มีมัชรูอียะห์แสวงหาความประเสริฐของไลลาตุลกอดร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกระดับไลลาตุลกอดรหลากหลายเท่า อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตุลกอดรที่จริงแล้วเราได้ประทานอัลกุรอานนี้มาในคืนไลลาตุลกอดร ความยิ่งใหญ่ของมันอีกนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถาม ที่เป็นคำถามที่บอกถึงความยิ่งใหญ่ว่ามาอัดรากะมาไลลาตุลกอดร นั่นคือเป็นการถาม ถึงบอกให้เห็นถึงความสำคัญของมันแล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่า ไลลาตุลกอดรคืออะไร และก็อะไรอีกล่ะนั่นคือความประเสริฐของไลลาตุลกอดรก็คือการประทาน บอกว่าไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮรในคืนไลลาตุลกอดรนั้นนะอัลลอฮ์กล่าวว่ามันสำคัญยิ่งกว่าหรือว่าประเสริฐกว่า 1,000 เดือนอัลลอฮ์นั่นคือเราต้องให้เกียรติพี่น้องกับไลลาตุลกอดร และก็จากความสำคัญของมันอีกนั่นคือเป็นค่ำคืนที่ถูกประทานลงมาซึ่งอัลกุรอาน และจากความยิ่งใหญ่ของมันอีกนั่นคือ ตะนัซซะลุลมะลาอิกะฮ์บรรดามาลาอิกะฮ์ลงมาอีกในคืนนั้น และจากความสำคัญของมันอีกนั่นคือเป็นคืนที่ให้ความปลอดภัย ตลอดทั้งคืนจนกระทั่งมัตละอิลฟัจรการฟัจรได้โผล่ออกมา และจากความสำคัญอีกของมันอีกนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานซูเราะห์ทั้งซูเราะห์เต็มๆเลยที่บอกเกี่ยวกับไลลาตุลกอดร และจากสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของไลลาตุลกอดรอีกนั่นก็คือท่านนบีได้กล่าวว่ามันกอมะไลลาตุลกอดริอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮผู้ใดที่ยืนละหมาดในคืนไลลาตุลกอดรด้วยความอีมาน หมายถึงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์และหวังความดีงามจากพระองค์ดูมีความอิคลาส กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮเขาจะถูกให้อภัยจากบาปที่ผ่านมา มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ และ สมควรอย่างยิ่งอีกพี่น้องที่เราจะต้อง มุฮาซะบะตุนนัฟส์ นั่นก็คือการ ขัดเกลาตัวเองและก็ตรวจสอบตัวเองคิดบัญชีถึงตัวของเราเองพี่น้องก่อนที่เรา จะหมดในรอมฎอนและเช่นเดียวกันอีกก่อนที่เราจะ ไปสู่โลกหน้า เราได้เตรียมเสบียงอะไรไว้แล้วเกี่ยวถึงโลกหน้าพี่น้องนี่คือให้เราคิดอยู่ตลอดเวลา เตรียมเสบียงอะไรแล้วในชีวิตของเราในกูโบร์ที่เราจะไปอยู่ในกูโบร์นั่นน่ะอาลัมัลบารซัค อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สั่งให้เราเตรียม ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตักุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆดโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และจงเตรียมดูซิว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้เตรียมอะไรไว้แล้วลองตรวจสอบดูซิว่าพวกท่านทั้งหลายได้เตรียมอะไรไว้แล้วให้กับวันพรุ่งนี้ อัลลอฮ์นั่นคือในวันเกียรติอีกไม่นานและพี่น้องที่รักทั้งหลายและชีวิตของเราอยู่ในโลกนี้ มันช่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน วันนี้เรา หรือว่าลูกๆหลานๆของเราบางครั้งก่อนจะสอบนั่นก็เตรียมแล้วเตรียมอีกเพื่อจะให้สอบผ่าน แต่นั่นแหละเราคิดบ้างหรือเปล่าว่าเราจะเตรียมตัวไปสู่โลกหน้าอย่างไรให้สอบผ่านในโลกหน้าอย่างไรให้ลูกๆหลานๆของเราสอบผ่านโลกหน้าอย่างไรนั่นน่ะเตรียมได้ยังพี่น้อง แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังได้บอกทาง ยังบอกถึงข้อสอบในโลกหน้าทำอย่างไรให้ใจให้ผ่านในโลกหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกหลากหลายโองการและก็จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาเราะตินตุนจีกุมมินอาซาบินอะลีมจากโองการนั้นก็คือ เอาไหมฉันจะบอกถึงพวกท่านทั้งหลายถึงการค้า อัลลอฮ์นี่เราทำการค้าเพื่อโลกหน้าพี่น้อง และก็ตุนจีกุมมินอาซาบินอะลีมที่จะให้พวกท่านทั้งหลายรอดพ้นจากการลงโทษที่เจ็บแสบตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮิก็คือการอีมานต่ออัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์วะตุจาฮิลูน ฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมและต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์จะจ่าย พยายามในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยกับเงินทองของพวกท่านและร่างกายของพวกท่านซาลิกุมคอยรุนละกุมอินกุนตุมตะอ์ละมูนและนั่นแหละเป็นการดีให้แก่พวกท่านทั้งหลายถ้าพวกท่านทั้งหลายได้รู้ และก็จากคำถามในกุโบร์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มาบอกให้เราพวกเราเตรียม ที่มีคำถามว่ามันร็อบบุกใครคือพระเจ้าของเจ้าอันนี้คือให้เราตรวจสอบอีหม่านของพวกเราพี่น้องอากีดะห์ของพวกเราทำบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์หรือไม่เป็นบ่าวเต็มตัวต่ออัลลอฮ์หรือไม่ และก็มันนบียุก นะและก็ใครคือศาสนทูตของท่าน เราอีหม่านต่อท่านนบีแล้วหรือยังปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วหรือยัง ได้ปฏิบัติตามได้ละทิ้งคำสั่งของที่ท่านห้ามแล้วหรือยังอันนี้คือต้องปฏิตรวจสอบดูพี่น้อง และวะมาดีนุกและอะไรคือศาสนาของเจ้าอันนี้คือเราเรียนรู้ศาสนาของเราแล้วหรือยังพี่น้องและเราปฏิบัติตามข้อห้ามข้อใช้ในศาสนาของเราแล้วหรือยังและสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาก็คือสิ่งที่เป็นฟารออิด สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ให้เป็นฟัรดู เป็นข้อบัญญัติเหนือทุกคนจากการละหมาด5เวลา มีบางคนนั้นน่ะ การละหมาด5เวลายังอ่อนแต่จะมาเน้นเรื่องซุนนะห์ต่างๆหรือจะมาเน้นเรื่องละหมาดตะเราะเวห์เนี่ยพยายามจะมาไม่ขาดแต่นั่นแหละพอเวลาละหมาด5เวลาที่มัสยิดกับทำเฉยเมยให้นี่คือเราจะต้องตรวจสอบให้ดีพี่น้องสิ่งที่สำคัญที่สุดเอาให้เอามาก่อน และก็ใน10คืนสุดท้ายอีกพี่น้องนะให้เรามากไปกับการขอดุอาให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือพวกเราพี่น้องให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกเราให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษให้แก่พวกเรา และก็โดยเฉพาะดุอาที่เป็นญะวามินะที่มันรวบรวมซึ่งความหมายทั้งโลกนี้และโลกหน้า และก็จากดุอาอัลญะวามิพี่น้องนั่นคืออัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนีโอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์ก็คือผู้ที่ทรงเมตตาพระองค์ทรงรักที่จะให้ความเมตตาโปรดขอให้พระองค์ ทรงเมตตาแก่ฉันด้วยเถิดอันนี้คือดุอานี้พี่น้องให้มากไปกับการขอดุอาและก็ดุอาอื่นๆจาก ดุอาญะวามิอัลกะลิม และก็ใน มัชรูอียะห์ใน10คืนสุดท้ายนี้อีกนั่นก็คือมีการอิอติกาฟ อัลลอฮ์การอิอติกาฟนะพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลายถ้าเราจะมาดูในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายที่หลายสถานที่ และก็หลาย ฤดูกาลเนี่ยที่ผ่านมานั่นน่ะน้อยเหลือเกินที่คนจะทำสุนนะอันนี้พี่น้องเหมือนกับว่าสุนนะที่ถูกทอดทิ้งก็ว่าได้แล้วมีเราไปดูบางมัสยิดพี่น้องไม่มีใครอิอติกาฟเลย ฉะนั้นว่า อามานอิบาดะห์ที่เป็นสิ่งที่ผู้คนละทิ้งหรือว่าถูกละทิ้งนั่นน่ะ ย่อมมีผลบุญมากมาย ใครที่ฟื้นฟูสุนนะที่ถูกทอดทิ้งพี่น้องย่อมได้ผลบุญมากมายอะซอมอัจรอ และก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิอติกาฟ ทุกปีท่านนบีไม่เคยทอดทิ้งเลยในอิอติกาฟในเดือนรอมฎอน และก็จากความประเสริฐของอิอติกาฟพี่น้องนั่นก็คือ มาให้ความสุขในหัวใจนี่คือสำคัญที่สุดเลย การอิอติกาฟถือว่าเป็นแก่นแท้หรือว่าอาหารหลักของหัวใจที่เราจะทอดทิ้ง สิ่งที่มาทำลายหัวใจพี่น้องจากโลกดุนยาความวุ่นวายชะฮวะตต่างๆการกินต่างๆหรือว่าการพูดคุยมากมายที่เกินเลยการคบเพื่อนการคบผู้อื่นที่มันเกินเลยบางครั้งใช้เวลาไปกับเพื่อนเพื่อนที่มากเกินไป หรือว่าใช้เวลาที่นอนหมักหมมกับโลกดุนยามากเกินไปพี่น้อง การนอนมากๆคือทำให้ใจอับได้เหมือนกันพี่น้องอัลลอฮฺวะลยาซุบิลลาห์ ฉะนั้นนี่แหละพ่อให้ลดสิ่งเหล่านี้มารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามายืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนละหมาดต่ออัลลอฮฺ อันนี้คือ จากฮิกมะห์ของการอิอติกาฟอันยิ่งใหญ่ และก็มากไปกับการอ่านอัลกุรอานและก็ซิกรุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็อื่นๆและก็จากมารยาทของการอิอติกาฟ นั่นก็คือ สมควรอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มาอิอติกาฟในมัสยิดนั้นน่ะให้ยุ่งไปกับการทำอามัลอิบาดะห์อยู่ตลอดโดยกับการอ่านอัลกุรอานโดยกับการละหมาดเป็นอย่างแรกเลยพี่น้องและก็อ่านอัลกุรอาน และก็ซิกรุลลอฮ์และก็อามัลอิบาดะห์อื่นๆและก็แม้กระทั่งบางอุลามะบอกว่าตอนกลางวันนั้นน่ะถ้าจะสอนหนังสือให้กับผู้อื่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากลางวันนั้น นะถ้าหากมีเวลามาก ก็ให้เรา สอนหนังสือผู้อื่นหรือว่าเรียนรู้ความรู้เพื่อปฏิบัติตัวเองและไปสอนผู้อื่นนั่นก็ได้รับผลบุญมากเช่นเดียวกัน มีบางอาอิมมะบางท่านก็บอกว่าเพราะมันเป็นผลบุญที่ แพร่ให้กับคนอื่นด้วย ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ที่คนนั้นน่ะขาดความรู้ขาดการเรียน ไม่มาเรียนพี่น้องไม่รู้เรื่องญาฮิลในเรื่องศาสนาเนี่ยก็สมควรที่จะสอนหนังสือในตอนกลางวันก็ไม่เป็นไร และก็ให้รักษาซึ่งมารยาทอาดาบุลอามมะห์มารยาทต่อผู้อื่น มารยาทต่อการ ให้เกียรติต่อผู้อื่นไม่หนวกหูไม่รำคาญคนที่มาอิอติกาฟไม่ได้มาคุยพูดเสียงดังอะไร นะแล้วก็ให้รักษาซึ่งอันนอฎอฟะห์ในการทำความสะอาดมัสยิดนะความเรียบร้อยความเป็นระเบียบนะอย่าให้เราทำรำคาญผู้อื่นพี่น้องหรือว่าไป สร้างกลิ่นเหม็นให้กับคนอื่นนั่นก็ยังไม่ สมควรในการอิอติกาฟ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
أستغفر الله. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. มีอามานอิบาดะห์ ที่สำคัญอีกนั่นก็คือตอนปิดท้ายในเดือนรอมฎอนนี้ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ปิดท้ายเดือนรอมฎอนให้แก่พวกเราทุกคนด้วยกับความดีด้วยกับความ กำไรด้วยกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และเราทุกคนหวังว่าเป็นคนที่ได้รับความดีอันนี้ทุกคน จากอามานที่ มีมัชรูอียะห์ปิดท้ายในเดือนนี้นั่นก็คือการซอดะกอตุลฟิตรหรือว่าซะกาตุลฟิตร การจ่ายซะกาตอัลฟิตร ซึ่งเป็นการปิดในเดือนรอมฎอนนี้ และก็ถือว่าเป็นวาญิบ สำหรับทุกคนที่มีความสามารถ ดังที่ท่านหะดีษที่ท่านนบีได้กล่าวว่า ท่านอิบนุอุมัรได้กล่าวว่าฟะรฎอรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะกาตอัลฟิตรมินรอมฎอนซออันมินัตตัมร นั่นก็คือ หนึ่งซอของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากตะมัร หรือว่าชูอีรตะมัรตรงนี้คือตะมัรที่สามารถเก็บไว้ได้หรือข้าวบาเล่ อะลัลอับดิวัลฮุรต่อปวงบ่าวที่เป็นทาสหรือว่าเป็นผู้ที่ได้รับอิสระจากผู้หญิงและก็ผู้ชายจากเด็กเล็กและก็ผู้ใหญ่มินัลมุสลิมีน และก็จำเป็นที่จะต้องออกนั่นก็คือ คนที่มีอาหารในวันนั้นเพียงพอแล้ว อินดะฮูกูตุเยามิคนจนๆถ้าหากว่ามีข้าวสารเหลือเฟือในวันนั้นก็ให้ออกอีก ไปให้ผู้ที่ไม่มีอะไรจะกินเลย นั่นคือคนจนๆบางคนไม่มีอะไรจะกินเลย และบางคนนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย หาเช้ากินค่ำยุคปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนที่หาเช้ากินค่ำและก็ยิ่งในวันอีดแบบนั้นอีกนั่นก็คือเป็นวันที่เขานั้นไม่ได้ทำงานนะเพราะต้องมาละหมาดอีด แล้วก็ตามร้านอะไรเขาก็ปิดกัน นะส่วนมากแล้วก็จะปิดกันแม้กระทั่งว่าในประเทศไทยรัฐบาลเองก็ยังปิด ใน อีดนะปิดเป็นการชดเชยให้เกียรติกับบรรดามุสลิมีน และก็จำเป็นที่ต้องออกนะคือ มุสลิมทุกคนนะ ออกให้กับตัวเขาเองและก็ออกให้กับผู้ที่เขาดูแลด้วยจากภรรยานะลูกๆหรือว่าพ่อแม่แต่หากว่าทั้งสองคนนั้นแก่ไปแล้วยากจนก็ต้องออกให้กับพ่อแม่ และก็มีมุสตะฮับนะให้ออกให้กับเด็กที่เกิดที่ท้องที่ตั้งครรภ์อยู่ด้วยโดยกับการปฏิบัติโดยท่านอุสมานบินอัฟฟาน และก็จำนวน ซะกาตนั่นคือซออันนบวี นั่นคือหนึ่งซอ ที่ท่านนบีได้กำหนดนั่นคือซอยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าจะมาตีกันเป็น น้ำหนักยุคปัจจุบันนี้นะตามที่ทาง อิจมะของสำนักจุฬาราชมนตรีนั่นคือ 2.7 กิโลกรัม หรือบางก็บอกว่าให้มากไปกว่านั้นก็ดีให้ไปถึง3กิโลกรัมเพื่อเป็นการเผื่อเอาไว้ และก็ให้ออกกันมันคือมาจากกูตุลบะลัดอาหารหลักของประเทศนั้นและก็อาหารที่เก็บได้ อาหารหลักในบ้านเราก็คือข้าวนั่นคือดีที่สุดนะเพราะผู้คนนั้นนิยมรับประทานข้าวกัน และก็ไม่อนุญาตที่จะให้เป็นเงินนั่นคืออัศฮ์อัลกอเลน ดังที่ นะอัศฮ์จากบรรดาอุลามะนะจากที่บรรดา ปราชญ์ได้กล่าวนั่นก็คือเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้ออกเป็นอาหารท่านนบีไม่ได้สั่งให้ออกเป็นเงิน อันนี้คือหลักหนึ่ง และก็ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีคนจน และมีหนำซ้ำมีคนจนมากกว่ายุคปัจจุบันนี้ซะอีกก็ว่าได้แต่ท่านนบีก็ยังให้อาหารซะกาตเงินนั่นคือซะกาตต่างหากนะไม่เกี่ยวกับซะกาตอัลฟิตร และไม่เคยมีปรากฏเลยว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางปีท่านออกด้วยเงินเรียกจากบรรดาคุลาฟาอิรอชิดีนก็ออกด้วยเงิน แต่ออกอาหารตามที่ท่านนบีได้บอกว่าเรื่องซะกาตนี่คือซะกาตอัลฟิตรเกี่ยวกับอาหารให้แก่คนจนๆแล้วก็อาจจะมาในยุคหนึ่งพี่น้องที่ว่าอาหารนั่นนะมีค่ามากกว่าเงินก็ได้ ยุคมาถึงยุคหนึ่งที่ว่าเงินอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ได้แต่คนแย่งอาหารกันอันนี้คือจากฮิกมะห์ของมันอีก ยุคที่ว่าลำบากหรือว่า ข้าวหาไม่ค่อยได้แต่เงินมันมีมากมายอันนี้ตกลงอันไหนดีกว่าเราตกลงอันนี้คือจาก ฮิกมะห์ในการให้ซะกาตอัลฟิตรที่ให้อาหารหลักนั่นนะ และก็อนุญาตเช่นเดียวกันในการให้มอบแทน นะให้คนอื่นมอบแทนเขา นะ 2-3 คนมันบอกให้คนอื่นมอบแทนให้เขาเขาไม่สะดวกที่จะมอบให้คนจนๆนั่นนะไปให้ องค์กรหรือว่าให้ผู้อื่นมอบแทนให้เขาก็ได้ และเวลาการออกซะกาตอัลฟิตรเริ่มตั้งแต่ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของ ในวันสุดท้ายของรอมฎอนก็คือเข้าในคืนอีดนะนั่นคือบัดดะกุรูบิชัมส์ไลละตัลอีด แล้วก็ให้ออก ไปก่อนละหมาดอีด นะแต่ถ้าหากว่าดีก็คือออกตอนเช้าของวันอีดนั่นดีนะให้คนได้รู้ดีใจในตอนเช้าๆเลยของวันอีดนั่นนะแต่ถ้าหากว่าให้ หลังจาก ละหมาดเสร็จนั้นก็ถือว่าไม่ได้แล้วต้องให้ก่อนละหมาดอีดและก็อนุญาตเหมือนกันที่อุลามะบอกว่าจะให้ก่อนหน้านั้นสักวันสองวันก็ไม่เป็นไรเผื่อว่าเขาอาจจะยุ่งในวันอีดนั่นนะหรือว่าไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรออกก่อนหน้านั้นสักวันสองวันก็ได้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เรา นะได้ขยันขันแข็งทำอามัลอิบาดะห์นะขยันกอบโกยความดีในการทำอามัลอิบาดะห์ในเวลาที่เหลืออันนี้พี่น้องแล้วขอดุอาให้มากๆให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปิด รอมฎอนให้แก่พวกเราด้วยความดีงามมากมายด้วยกับการอภัยโทษด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปลดปล่อยพวกเราให้รอดพ้นจากไฟนรกทุกคน และก็ให้มากไปกับการศอลาวาตการสลามและการอวยพรประสาทพรให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆโดยเฉพาะในวันศุกร์แบบนี้ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد ورضي الله عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا وخذ بناصيتهم للبر والتقوى واجعلنا وإياهم من الهداة المهتدين. اللهم اختم رمضان برضوانك، اللهم اختم لنا من رمضان برضوانك وعتق من نيرانك. اللهم اجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وممن صام رمضان إيمانا واحتسابا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.